บทที่ 95 ซูเราะฮฺอัตตีน หรือต้นมะเดื่อ เป็นซูเราะฮฺมักกียะห์ อยู่ในภาคที่ 30 มีจำนวนทั้งสิ้น 1 ตอน 8 โองการ บทนี้ได้ชื่อจากโองการที่ 1 ต้นมะเดื่อและต้นมะกอกที่กล่าวถึงนี้ บางท่านให้สนใจในคุณค่าของผลของมัน ซึ่งใช้เป็นอาหารและยาบำบัดโรค บางท่านว่าหมายถึงสัญลักษณ์ของท่านนบีอีซา บางท่านว่าต้นมะเดื่อหมายถึงพระสมณะโคตมะหรือพระพุทธเจ้า จากความหมายอัลกุรอานของท่านอัลลามะห์อับดุลลอฮ์ยูซุฟอาลี และต้นมะกอกหมายถึงท่านนบีอีซา ส่วนภูเขาซีนายนั้นหมายถึงท่านนบีมูซาอะลัยฮิมุสสลาม เมืองที่ปลอดภัยคือนครมักกะฮ์หมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องต้นไซตูนหรือต้นมะกอกนี้มีกล่าวอีกในซูเราะห์ที่ 23 อายะห์ที่ 20 และซูเราะห์ที่ 24 อายะห์ที่ 35 ถึงคุณประโยชน์ของมัน ท่านบรออิกกล่าวว่า ตักวีมอัลคอลกู การเกิด หรือแบบอย่าง ดูอัลบุคอรี กิตาบุตตัฟซีร บทนี้ มนุษย์จะพ้นจากสภาพที่ตกต่ำได้ด้วยการมีศรัทธาและประกอบการดีงามทั้งหลายด้วยบริสุทธิ์ใจ ผู้พิพากษาที่เลิศที่สุดคืออัลลอฮ์ บทนี้เป็นหนึ่งในช่วงต้นของการเทศนาที่นครมักกะฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
والتين والزيتون
จงสนใจในต้นมะเดื่อและต้นมะกอก
وطور سينين
และภูเขาซีนาย
وهذا البلد الأمين.
และเมืองนี้ที่ปลอดภัย
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
โดยแน่นอนยิ่ง เราได้สร้างมนุษย์ในแบบที่ดีเยี่ยม
ثم رددناه أسفل سافلين.
แล้วเมื่อเขาฝ่าฝืน เราได้ให้เขากลับสู่สภาพตกต่ำที่ตกต่ำยิ่ง
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
ยกเว้นบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบการดีทั้งหลาย สำหรับพวกเขาคือการตอบแทนรางวัลอันมิสิ้นสุด
فما يكذبك بعد بالدين.
ดังนั้นอันใดเล่าหลังจากนี้ที่จะให้เจ้ากล่าวมุสาเกี่ยวกับการตอบแทนว่าไม่มีจริง
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
มิใช่อัลลอฮ์ดอกหรือผู้ทรงเป็นเลิศยิ่งในหมู่ผู้พิพากษาทั้งหลาย